สวัสดีครับ ผม Takoda นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่ในเกม Street Fighter Alpha 2 นะครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้ว Street Fighter Alpha 2 เป็นเกมของเครื่องซุปเปอร์นะครับ แล้วถ้าใครอยากเล่นยังไงก็ลอง ดูใน YouTube แล้วก็พิมพ์ว่า Takoda แล้วหาคำว่า Takoda ทีข้างในมันจะมีคลิปให้ดูนะครับ แล้วถ้าใครอยากจะช่วยเหลือผมยังไงก็ ลองอ่านดูข้างล่างนะครับ ผมว่าผมเป็นคนพิการนะ ดัตซิมไปแล้ว ต่อไปก็เป็นเกน yeah เกน ไม่รู้ท่า เดี๋ยวลองเอาอันนี้ก่อน ลองใช้ท่าดูนะครับ ยังลองท่าอยู่นะครับ ยังมั่วอยู่ อ๋อ ถ้าจับอ่ะ อ๋อ นี่ถ้าจับ นี่นี่นี่ น่าจะมีอาวุธ ไม่มีท่านะครับ กดสต็อปแล้ว มันมีเหมือนท่าเตะอะแบบ ท่าเตะรัวๆ กำลังลองหาอยู่นะ อ๋อนี่ กดโฮแล้วอ่าก็เตะนะครับ มันจะเป็นท่าเตะ รัวๆ เป็นเหมือนท่าโฮอ่ะ แต่มันไม่ใช่แบบกระโดด อ่าแบบ โฮ โฮไปเลยอ่ะ ใช้ยากด้วยนะ เวลากดเรากด อ่าเตะรัวๆนะครับ มันจะ ซ้ำหลายๆดอกนะครับ นี่เห็นป่ะนั่นแหละ ติดเล่นท่ามาก นั่นไงล่ะ อ๋อ คือ มันมีท่า ที่อ่า เราตั้งท่าสังเกตดูนะ อ่ะ เดี๋ยวดู เนี่ย ตั้งท่าขาเดียวละ มันจะเป็นอีกท่าหนึ่งมั้ง เนี่ยผมกดไม่ออกอะท่าไอ้ที่เตะปกี้เนี้ย กดเปลี่ยนท่ากดยังไงก็ยังไม่รู้เลย ไม่รู้ท่าครับ <laughs> ตกลงแล้วคือ ไม่รู้ท่า เพราะไม่ได้เล่นมานานแล้วนะ รู้อยู่ท่าเดียวมีอ่า มีท่าอ่าท่าเตะรัวๆกดโทรแล้วก็ปุ่มเตะนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนี้ใช่เปล่า หืมทำไมเปลี่ยนท่าอย่างนี้อ่ะ หรือว่าการเปลี่ยนท่า มันมันอาจจะ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าผมคิดไปเอง ตายเลย เพราะผมแบบกำลังคิดไงว่ามันจะปล่อยยังไง ไม่คิดแล้ว เนี่ยเห็นป่ะถ้าเตะเราอ่ะมันเปลี่ยนไปนะครับมันมัน มันอ่ากดแบบเตะอะกระโดดเตะธรรมดามันหายไปนะ ผมว่าน่าจะใช่แหละ อือหือทำไมริวเก่งจัง อ๋อ กันกันออโต้นะครับ เพราะเราใช้ไม่ตายไม่เป็นนะ อ่าเนี่ย อันนี้เห็นไหมเขาตั้งท่าโดยวางขาสองข้าง ถ้าอย่างนั้นเป็นอย่างที่ผมคิดแหละ แต่ผมไม่รู้ว่า ท่าของเขาอะ จะ ใช้ยังไง เนี่ย เห็นป่ะ อ่าโฮเตะเนี่ย เห็นป่ะ โอ้ เกือบตายยกแรกเราชนะนะครับ
You a big fool.
นี่นี่มันมีการต่อยรัวนะครับ เนี่ยเห็นป่ะว้า เออเมื่อกี้นี้เปลี่ยนท่าไปแล้วเลยใช้ไม่ได้นะ อืมจะใช้ ท่าไม้ตายนะครับ ที่เดินต่อย อ่ะเนี่ยเห็นป่ะ เปลี่ยนท่าแล้ว ตายแล้วเรา เออ เขาเปลี่ยนยังไงเนี่ย กดหลายปุ่มเหรอ กายนะครับ นี่เห็นเปล่า มีพระเอกเนี่ย ไอตัวสีขาวอ่ะ กับกางเกงยีนเนี่ย อยู่ด้านเนี้ย เนี่ยครับ โอ้ยโอ้ย มีบอสด้วยนะ บอสด่านหนึ่งแล้วนี่ อ่า ไอตัวนี้ชื่ออะไรเนี่ย ผมจำไม่ได้นะครับ นี่นะนี่นะนี่นะเตะอย่างเดียว เตะอย่างเดียวอ่ะทำไมอ่ะทำไมอ่ะ ว้า โอ้โห เปลี่ยนท่าด้วยปะโถเอ้ยเปลี่ยนทำไมเนี่ย
You're a big fool.
อ่าเปลี่ยนกลับมาแล้ว โอ้โห โดนอย่างเดียวเลย โอ้ ผ่านไปตัวที่ห้า อ๋อ อันนี้เปลี่ยน X กับ อ่า ตัว B เนี่ย เปลี่ยนเป็นท่า ท่าแรกนะครับ นี่ นี่ เห็นป่ะ แล้วมันจะ ลอยอยู่อ่ะ แล้วเราก็กดเตะเตะ มันจะเตะขึ้นไปสาม สามครั้งสี่ครั้งอ่ะ กดไม่ทันนะครับ ถ้ามัน พิสดารเกิน โอ้โห เอาอีกแล้ว อืม เดี๋ยวเปลี่ยนท่ากลับมา ท่าแรกนะครับ กด X กับ B นะ ทำไมกดกด X กับ B แล้วมัน ยังไม่เปลี่ยนท่า หรือว่าเรากดไม่พร้อมกัน โอ้ จะตายอยู่แล้ว โอ้ กดมั่วอะไรนะ ว่าผมว่ากด X กับ B เนี่ยแหละ เปลี่ยนท่า แต่เมื่อกี้นี้กดตั้งหลายทีแล้วนะ เขาก็ไม่เปลี่ยนนะครับ อันนี้ก็ ไม่ค่อยรู้นะ ซันกิฟ อย่างนั้นใช้ไม่ตายไม่ดี ผมก็จะ เตะ เตะเบาออกเตะกลางแล้วก็เตะหนักแล้วกันเอ้า เปลี่ยนท่าอีก โอ้ย ไม่ชอบเลย อ่ะ เปลี่ยนกลับมาแล้ว เออ กดอะไรกด X อย่างเดียวเหรอ ไม่รู้ครับ ผมไม่ใช้แล้ว เพราะเราจะใช้ท่าธรรมดา อุ้ย อย่าอย่าอย่าใช้อย่าใช้ ติดจะใช้ไม่ตายนะครับ ไม่เอาแล้ว
You big fool.
อื้อหือ เตะคนแก่เหรอ อย่าเตะคนแก่ อย่าเตะคนแก่สิให้คนแก่เตะอย่างเดียว <laughs> เตะอย่างเดียว คนแก่ อ่อกระดูกหักพอดี จะตายแล้วจะตายแล้วใช่ไหมจะตายตายแล้วใช่ไหม
You big fool.
ต่อไปก็ตัวรองสุดท้ายใช่ไหม อ่า เล่นไม่เป็นแต่เอาเล่นจบก็พอ <laughs> บางตัวเราไม่รู้รู้ท่าจริงๆหรือว่าแบบ ลืมไปแล้วอ่ะ นี่นะนี่นะ จะเตะข้อพับเข้าไป ซัมเบอร์โซซัมเบอร์โซ ซัมเบอร์โซ นี่เราเล่นแค่สองดาวนะ ถ้าเล่นหลายๆหลายๆอ่าหลายๆดาวอ่ะ โหยมันแบบคงปล่อยพลังเยอะกว่านี้อะครับ <laughs>
You big fool.
ต่อไป บอสนะครับ เขาจะเป็นใคร โปรดติดตามชมตอนต่อไป <laughs> อ๋อ อ่าโกคิเหรอ ตัวนี้ เตี่ยวโคโกคิเหรอ อืม ผมก็อ่านไม่ค่อยออกนะ แต่เราอ่านพยายามอ่านนะครับ แต่มันก็ จะอ่า ปิดคำช่องการอ่านอ่ะ คือผมอ่านช้าไง ถ้าเป็นภาษาอังกฤษอ่ะ ผมก็พยายามอ่านนะ กันนอโต้ดีมาก เราไม่ต้องกดนะครับ หนีไปไหน อือหือ เค โอ จกแรกเป็นของเรา
You big fool.
ยูโดเหรอ ยูโด ยูโดเหรอ มันเจอกับมวยจีนหน่อยเป็นไง นี่ไง เป็นไงอ่ะ เป็นไงล่ะ จับเตะเข้าพับซะ <laughs> ดูฉากจบครับ โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นยังไง ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไง ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกัน